ไม่รู้มันขึ้นได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยน้อง เอ็งแหกตาดูซะบ้าง เอ็งรู้ไหมว่าใครเนี่ย
ว่างเขากูจะใส่
มันเป็นของนอกกายพี่ไม่ตายก็หาใหม่เนาะ
พี่ดีใจนะที่พี่เลือกคนไม่ผิด
พี่ตั้ม ฟิลเห็นบิลค่าห้องหน้าห้องพี่อ่ะ พี่ยังไม่จ่ายหรอ
ตอนนี้พี่กำลังพยายามอยู่นะ แต่เชื่อเหอะ อีกไม่นานเดี๋ยวพี่ก็หาไม่จ่ายเขาหรอก
แล้วพี่จะไปหาที่ไหนอ่ะลำพังตอนนี้ งานก็ไม่ค่อยมีอ่ะพี่
ตอนนี้ พี่ก็รับจ้างทำทุกอย่างที่ได้เงินแหละ ไม่ว่าจะไปเข็นผักในตลาด ไปเป็นคนสวน ไปแบกปูนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันได้เงินอ่ะพี่ทำหมดตอนนี้
แล้วมันจะพอเหรอ ไหนจะเรื่องพ่อเราอีก พี่ก็รู้อยู่หรือเปล่าว่าสมัยเนี้ย กัดก้อนเกลือกินอ่ะมันไม่มีแล้วพี่
แล้วฟิลรักพี่ไหมล่ะ ฟิลเชื่อใจพี่ไหม
พี่ ฉันก็รักพี่นะ แต่พี่ก็รู้ใช่ไหมว่าเงินมันสำคัญ
สักวันหนึ่ง พี่จะทำให้เราสบาย พี่จะมีเงิน ทำให้ฟิลมีความสุขนะ แต่ ตอนนี้พี่เริ่มหิวข้าวแล้วอะ ฟิลพาพี่ไปกินข้าวได้ไหม
พี่ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเหลือตังค์กี่บาทอะ นับเหรียญแล้วกันเนาะ เอามือมา หาเหรียญให้ ไป เจ๊เจ๊สั่งกับข้าวหน่อยค่ะ
จ้าได้ค่ะ จ้ารับอะไรดีคะ
อืมเอาข้าวผัดหนึ่งจานน้ำสองแก้วค่ะ
ข้าวผัดหนึ่งจาน มากันสองคนข้าวผัดจานเดียวเหรอลูกเดี๋ยวที่อิ่มกันไหม
อิ่มค่ะ
อ่าโอเคโอเคจ้าได้ได้
ฟิล พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้ฟิลต้องมาลำบากกับพี่
แหมนี่มันไอ้ตั้มนี่หว่า พอดีเลยจะได้ทวงค่าเช่า อย่างเงี้ยมัน นี่ค่าเช่าสามเดือนยังไม่จ่ายเจ๊เลยนะ
เจ๊ครับ ผม
ไม่ต้องมาเสียงออดอ้อนถ้าไม่จ่ายวันนี้เก็บของออกไปเลยนะ
ผมขอโอกาสอีกสักเดือนได้ไหมครับเจ๊
ไม่ได้เก็บของออกไปเลย
ขอโอกาสอีกสักเดือนนะครับ
ไม่ได้
เออเจ๊คะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยว นี่ค่ะเจ๊เอานาฬิกาหนูไปก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงหนูจะรีบหาให้ไวที่สุดค่ะเจ๊
ได้ให้เวลาอีกสิบห้าวันถ้ามาหาเงินมาจ่ายไม่ได้เจ๊จะให้คนอื่นมาเช่าแทน
ได้ค่ะได้
ฟิล พี่ต้องขอโทษฟิลด้วยนะ ที่พี่อ่ะพาฟิลมาลำบากแบบเนี้ย พี่สัญญานะ พี่จะหาเงินมาไถ่นาฬิกาออกมาให้ได้ ฟิลรอแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ตั้มเรื่องแค่นี้เอง
เฮ้ยว่าไง
เอ๊ะ
ว่าไงตั้ม ว่าไงจะไปไหน สองเดือนแล้วนะ ที่ยืมไปสองหมื่นอ่ะ
ผมขอเวลาอีกสองเดือนนะครับ
สองเดือน
ครับผม
สองเดือนคงไม่ได้หรอกถ้าขอเวลาอีกสองเดือนคงไม่ได้ดอกอะไรก็ยังไม่ได้เลย แฟนสวยนี่ คืนนี้เอาแฟนมาขัดดอกก่อนก็ได้นะ
เออ
นี่มันอะไรกันอะพี่
ไม่ไม่ได้นะครับพี่ อันนี้ ไม่ใช่แฟนครับ
เอ๊ะ
อันนี้ เออ
น่ารักดีนี่หว่า
ไม่ได้นะครับพี่
เฮ้ย
ว่าไงน้องสาว
อะไรเนี่ย
ว่าไงน้องสาว
เฮ้ย ทำอะไรกันอ่ะ
อะไรวะ
ใครวะ คุณทำอะไรกัน
หมูกำลังจะหาม อย่าเอาคางเข้ามาสอด
ใครวะ
ว่าไงน้องสาว
เฮ้ยมันทำอะไรกันเนี่ย
เอ้าก็มาทวงหนี้ไง
เอ้าบอสครับ ทำไมบอสแต่งตัวอย่างนี้อ่ะ
นี่มันอะไรกันอะพี่ตั้ม
เอาไว้เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังทีหลังนะ ว่าแต่พวกคุณน่ะ พกเช็คเงินสดมาด้วยไหม
เอามาครับบอส
เอามาให้ผมดิ มีปากกาไหมปากกาครับบอส อ่าเนี่ย เช็คเงินสดหนึ่งแสนบาท ไปเบิกได้เลยนะ เอาไป
เป็นหนี้ผมสองหมื่นให้มาตั้งแสนหนึ่ง จะบ้าไปหรือเปล่า ไม่รู้มันขึ้นได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยน้องเอ็งแหกตาดูซะบ้าง เอ็งรู้ไหมว่าใครเนี่ยคุณตั้มเนี่ย ซี อี โอ นักธุรกิจพันล้านเอ็งแหกตาดูข่าวซะบ้าง
ฮะ นักธุรกิจพันล้าน ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ โอ้โหถ้าผมทำอะไรล่วงเกินขอโทษด้วยนะครับ <laughs> จะบ้าหรือเปล่า นักธุรกิจอะไร แต่งตัวยังกับก่อสร้าง โอ้โห มาบอกนักธุรกงธุรกิจ
ที่ผมยอมทนลำบากมาปีหนึ่งเต็มๆอ่ะ ผมก็แค่อยากจะลองใจผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาจะอยู่กับผมตลอดชีวิต
นี่พี่ตั้มพูดจริงๆใช่ไหม
เฮ้ยน้อง ถ้าเองไม่เชื่อว่าเค้กของจริงพี่ขอคืน แค่เงินหนึ่งแสนบาท เสร็จตังไว้อยู่หน้ารถ
ได้ อยากจะรู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่า
ไม่เชื่อตามมา ไป
พี่ต้องขอโทษฟิลด้วยนะที่พี่ต้องทำแบบนี้ เพราะตลอดชีวิตของพี่ ทุกคนที่เข้าหาพี่ เขาก็หวังแต่ผลประโยชน์หวังแต่เงินกันทั้งนั้น เพราะเขารู้ว่าพี่รวย แต่พอพี่ได้เจอฟิลอะ ฟิลคอยช่วยเหลือพี่มาตลอด ฟิลจริงใจกับพี่มาก พี่สัญญานะ ต่อไปอะ พี่จะรักฟิลแค่คนเดียว จะซื่อสัตย์กับฟิลแค่คนเดียว จะดูแลฟิล จะไม่ให้ฟิลต้องลำบากอีกแล้ว เออว่าแต่ว่า พรุ่งนี้ เราไปเที่ยวยุโรปกันเลยไหม
ก่อนจะไปเที่ยวยุโรปอะกินข้าวกับไหมพี่
อ๋อหิวข้าวเหรอพี่ลืมเลยเจ๊ครับ กับข้าวได้ยังครับ
ตั้ม นาฬิกาด้วยนะ
นาฬิกา ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ซื้อเรือนใหม่ให้เอาแบบไถลานได้เลย
อืม
<laughs>
ไขลานเลยเหรอ
เดี๋ยวซื้อสร้อยให้ด้วย
อย่าทำผมอย่าทำผมอย่าทำผมโอ๊ยอย่าทำผมโอ๊ยผมขอโทษอย่าทำผม
มึงไม่รู้จักกูซะแล้ว กูบัวรันนะเว้ย
ผมขอโทษอย่าทำผมเลย
ว่างเขากูจะใส่
ผมขอโทษผมกลัวแล้ว
มึงจำไว้เลยนะ มึงจะมายุ่งกับลูกพี่กูอีก ถ้าอยากมีชีวิต
<laughs>
สมน้ำหน้า
เล่นกับใครไม่เล่น